สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูวิธีตัดกิ่งต้นชะอมเพื่อที่จะนำมาประกอบอาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อาจจะหน้าสดนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ ขออภัยค่ะ เดี๋ยวไว้เทปหน้านะคะถึงจะแต่งหน้ามานะคะ ไปไปตัดกันดีกว่าค่ะ วิธีการตัดกิ่งต้นชะอมนะคะ ก็คือนำกรรไกรที่สำหรับตัดนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดไปตรงบริเวณตรงก้านนี้เลยนะคะ นี่ตัดไปเลยค่ะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็เลือกตัดกิ่งตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ และทีนี้นะคะ ที่เราเลือกกิ่งนี้นะคะ เพราะว่านี่ค่ะ ใบของชะอมต้องเป็นใบอ่อนนะคะ ถึงจะนำมาประกอบอาหารนะคะ ถ้าใครอยากทราบว่าต้องเลือกใบแบบไหนก็กลับไปชมคลิปใน พี อี ที่เคยอัดไปแล้วนะคะ ว่าวิธีเลือกดูใบชะอมเพื่อที่จะนำมาประกอบอาหารต้องเลือกดูแบบไหนนะคะ ค่ะ ติดตามที่ช่อง Pearl Minimal Channel แห่งนี้นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ